ไป เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ถูกๆกับร้าน Junebiko Shop นะครับ
เฮ้ยคิดถึงจังไม่ได้เล่นซับนานมากเลยนะฮะ หลังๆไปแต่ เอ ดี ไปแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืมกำพืชตัวเองไปแล้วตอนนี้ ตัวตุ่นจะเข้า
月明かりは、ここへ。
ทักทายด้วยดาวกระจาย โอ๊ย มึงก็แม่นเกิน <laughs> มา เรามาตั้งกรงขังหนูกันดีกว่าทุกคน ขังกบด้วย อุ้ยเยอะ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  บาเลีย เฮ้ย โอ้ยหนืดติดหนืด เฮ้ยยิซึมาเดะ สวยจ้า โอ้ เฮ้ย ถือว่าไม่สูญเปล่านะ ขังกบกันดีกว่า โอ้นิดเดียวเอง เดี๋ยว <laughs> แล้วแครี่เราไปโดนอะไรนะ เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่เลือดเหลือแค่นั้น เชี่ย โอ้ my god โอ้ สตัน เกือบตาย โอ้โห มึงก็ยังมาเนาะ <laughs> ชีวิต โอ้ เอามันให้ตาย เออ นั่นแหละ โทษฐานที่เดินไม่รู้จักอีโนอีเน มีเลือดกระตีดหนึ่งแล้วก็ยังจะเดินมา ล็อกสิครับ ตายดิครับ เออ นั่นแหละดี แหม คนล็อกนี่มันแม่นจริงๆ มันวาร์ปกลับกันหมดเลยว่ะ อยากให้มันวาร์ปกลับได้ เฮ้ย เทสโซ กูจะตายไหม เรียบร้อย ไปช่วยโฮกะเร็ว ว้าว สุดยอด ได้นะน่ะหนูอ่ะ เออ นั่นแหละ อืม แม่งกระโดดหลบได้เฉย เอ้ย แต่ว่าโดนอันนี้ตายอยู่ดีนะครับ ไม่ ล็อก เอาดัดข้ามัน เออ นั่นแหละ มันทางนี้ อย่าอยู่ใกล้กู <laughs> เออ เอา วบ ไงนะเซเนีย เซเนีย ติดสตันไปเลย เซเนีย เซเนีย <laughs> ดาวมันไม่มีอะไรให้เกาะเลยอะ บาเลีย ไอ้นี่มันถึกเหมือนกันเนาะ ยามะอุซังิอ่ะ แม่ง <laughs> ไม่ตายสักทีเลยอ่ะ ถึกมากแม่ โว้ว อย่ายืนติดกัน เฮ้ย หนี ต้องหนีแล้ว จังหวะนี้ <laughs> ชิบหาย เอามันให้หมด นี่ ตีเดเลียด้วยนะ อุ้ย เชี่ย เชี่ย โอ้ย คือต้องฆ่าแกให้ได้ <laughs> เฮ้ย รอผมด้วย ผมก็จะสุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวมารอดูว่าผมจะสุ่มได้ไหมเฮ้ย ชิบ เฮ้ย คดีมันจะพลิกเอานะเนี่ย มีสติในการเล่นกันหน่อยนะทุกคนนะ บาเลีย เออ
今宵の月は本当に綺麗ですね。
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาดาวไปจ้ะ ชิบหายแล้วจ้ะ <laughs> ชิบหายแล้วจ้ะ บาเลียจ้ะ อันติจ้ะ เอ้ยเชี่ยตายหมดเลย งานเข้าทุกคน ถอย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  เชี่ยไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น ไปเลยหนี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 อ้าวคดีพลิกเด้อ
邪魔をしないのは夜の優しさ。
อ้าว บวกไม่หยุด เราอย่ามาตายตรงนี้กันอีกนะ <laughs> ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน ตายขึ้นมาเด็ก ของเราเสียงเหมือนเพลงกล่อมเด็กเลย โอ้ย เย้ โอ้ยทุกคนปรบมือให้เกมหน่อย <laughs> เกมนี้มัน ทำทุกอย่างจริงๆนะฮะ เสียงหาย โอ้โหยี่สิบคิวเลยเหรอ เยอะมากนะฮะ
คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวัน เวลา สองทุ่มจนถึง สี่ทุ่มนะครับ